สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ทุกคนนะคะคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนอัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละนะคะ เราก็ยังอยู่ในหัวข้อเดิมคืออัตราส่วนนะคะ เรื่องที่ 2 คือการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะ เราก็หาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยใช้หลักการคูณนะคะ มาชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาหาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยใช้หลักการหารนะคะ เมื่อหารแต่ละจำนวนในอัตราส่วนใดด้วยจำนวนเดียวกัน โดยที่จำนวนนั้นไม่เท่ากับศูนย์จะได้อัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับอัตราส่วนเดิมนะคะ เราก็มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่าง เขียนอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน 12 ต่อ 84 มาอีก 3 อัตราส่วนโดยใช้หลักการหารนะคะแล้วก็มาดูวิธีทำนะคะ วิธีทำนะคะ 12 ต่อ 84 นะคะ เราก็นำมาเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ ก็ได้เป็นเศษ 12 ส่วน 84 นะคะ เราก็จะนำเศษส่วนนี่แหละนะคะ มาหาอัตราส่วนใหม่ที่เท่ากันนะคะ โดยใช้หลักการหาร โดยการนำจำนวนเดียวกันมาหารนะคะ เช่นนะคะจำนวนแรกนะคะเศษ 12 ส่วน 84 ก็นำ 2 มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นเศษ 6 ส่วน 42 นะคะจำนวนที่ 2 นะคะนำ 3 นะคะมาหารเศษ 12 ส่วน 48 ก็จะได้เป็นเศษ 4 ส่วน 16 นะคะจำนวนที่ 3 นะคะเศษ 12 ส่วน 48 นะคะยังเหมือนเดิมนะคะก็หารด้วย 6 นะคะทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะเราก็จะได้เป็นเศษ 2 ส่วน 8 นะคะ ดังนั้นอัตราส่วนใหม่นะคะที่เท่ากับ 12 ต่อ 84 ก็คือนะคะ 6 ต่อ 42 นะคะ 4 ต่อ 16 และก็ 2 ต่อ 8 นะคะ จากตัวอย่างนะคะเราก็จะมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนอัตราส่วนที่เท่ากันมาอีก 2 อัตราส่วนโดยใช้หลักการหารนะคะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อนะคะก็ให้นักเรียนฝึกทำนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็เอาไว้แค่นี้นะคะการทำแบบฝึกหัดนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็ทำอย่างที่ทำในสมุดนะคะหรือกระดาษรายงานหรือกระดาษ A4 นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปงานที่ทำส่งในโน้ตที่ครูกำหนดไว้นะคะ ส่วนต้นฉบับนะคะ เราก็ทำเป็นเล่มนะคะไว้ส่งนะคะชั่วโมงนี้เราก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ